รู้หรือไม่ว่านกแอ่นกินรังมีชีวิตที่น่าสนใจมาก ทั้งเรื่องอาหารการกินและการป้องกันตัวจากศัตรูที่คอยทำร้ายมัน นกแอ่นกินรังเป็นนกที่กินแมลงเป็นอาหารหลัก โดยแมลงที่พบเป็นอาหารส่วนใหญ่จะเป็นแมลงวันชนิดต่างๆ ยุง มดที่มีปีก แมงเม่า แมงปอ ด้วงปีกแข็ง มวน เพลี้ย แมลงพวกนี้มีสารอาหารครบครันทำให้นกแอ่นกินรังมีพลังงานเพียงพอในการสร้างรังที่มีค่าของมัน ปกติแล้วนกหนึ่งตัวจะกินแมลงแต่ละครั้งก็ประมาณ 1-2 กรัม หรือตกประมาณ 25-30 ตัวนะครับ แต่ในถ้ำหรือพื้นที่ที่นกแอ่นทำรังนั้น ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่แมลงและอาหารเท่านั้นที่พบ แต่ก็ยังสามารถพบศัตรูของนกแอ่นที่คอยทำร้ายหรือแย่งชิงรังมันด้วย ศัตรูของนกแอ่นกินรังก็ได้แก่มนุษย์นี่แหละครับ และก็นกเค้าแมว งูเหลือม งูหลาม งูเห่า งูเขียวหางไหม้ ตุ๊กแก แมลงสาบ ลิง ค้างคาว ตะกวด ตัวเงินตัวทอง นก แต่จะมีงูและหนูเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุด งูสามารถปีนไปในถ้ำและรังนกได้เพื่อขโมยไข่หรือกินลูกนกที่ยังไม่แข็งแรง ส่วนหนูเองก็มักจะมากัดกินรังทำให้รังเสียหายได้ง่าย ด้วยอันตรายเหล่านี้จึงทำให้นกแอ่นมีการปรับตัวด้วยการสร้างรังใหม่เมื่อจำเป็นและย้ายถิ่นฐานออกจากห่างศัตรูเพื่อความปลอดภัย และนี่ก็คือเรื่องราวของนกแอ่นกินรังที่มีความท้าทายและการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ